จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด โรงเรียนในสังกัดเขตพื้นที่การประถมศึกษาตากเขต 2 โรงเรียนในสังกัดเอกชน ที่ส่งนักเรียนเข้ามาร่วมกิจกรรมในการแข่งขันดังกล่าว กิจกรรมในวันนี้หวังว่าจะมีการส่งเสริมให้นักเรียน มีความรักในการอ่านหนังสือ แล้วก็การใช้ห้องสมุดมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณค่ะ การรักในภาษาไทย การรักการอ่าน แล้วก็ดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา
ขีดแล้วก็เพ้นตัวหนังสือนะคะ นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ เลย
ไปหอมหลานยายหนูน้อยหมดแดง ยายจ๋าทำไมฟันแดงไว้กินหลานยายหนูน้อยหมดแดงนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปไหนคนเดียว เชื่อฟังผู้ใหญ่ เด็กๆทุกคนต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ ขอบคุณค่ะ
โชว์ด้วย
ขออนุญาตค่ะ จันทร์หมายความว่าอะไรคะ
จันทร์หมายความว่าดวงเดือนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
รางวัลนะ
คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
โอ้
คะเขา
อีกครั้งหนึ่ง
คะเขา
เอาดัง
คะเขา
รางวัลรางวัล
ผมวิ่ง
คำที่สองค่ะคาน
ใช่
ถูกแล้ว
<laughs>
ไม่มีอ่ะ
ได้กินน้ำเสร็จแล้วไม่ยอมเก็บเลยอ่ะ